มันคือมอเตอร์ไซค์ในตำนานของญี่ปุ่น ที่เกิดมาเขย่าวงการบิ๊กไบค์ทั่วโลก Honda CB 750 โมเดล ปี 1969 ถึงปี 1978 ที่ต่อยอดความคลาสสิกมาจากตระกูล CB มันคือมอเตอร์ไซค์4สูบแถวเรียง ที่ถูกขนานนามว่าเป็นซุปเปอร์ไบค์คันแรกในโลก เปิดตัวในปี 1969 เขย่าวงการมอเตอร์ไซค์ไปทั้งโลก ด้วยดีไซน์ สมรรถนะ ความแรงที่ประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนามแข่ง ด้วยเทคโนโลยีในยุคนั้น นับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกในโลก ที่มีการติดตั้งดิสเบรกไว้ที่ล้ออีกด้วย หากนับความคิดเห็นในส่วนตัวของผมหมอโดมรถนิยมด้วยแล้ว นี่คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นที่ชื่นชอบที่สุด ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ ด้วยเอกลักษณ์ที่มาจากญี่ปุ่นโดยแท้ที่ไม่แพ้ชาติใด ยิ่งสมรรถนะความแรง เสียงคำรามที่เร้าใจ นี่เองคงเป็นจุดเด่นของความคลาสสิก ที่จะยังคงเป็นตำนานของมอเตอร์ไซค์ไปตลอดกาล สำหรับในเมืองไทยบ้านเรานั้น คำเรียกเหมารวมรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ว่า รถ4สูบ รถ7แรงครึ่ง อันนี้คงไม่ต้องสงสัยว่าคำเหล่านี้มันมาจากไหน เพราะนี่แหละ คือเจ้า Honda CB 750 ในตำนาน ต้นกำเนิดของฉายาเหล่านี้นี่เอง นี่แหละครับ หนึ่งในตำนานของมอเตอร์ไซค์ที่นักเล่นรถนักสะสมทั่วโลกใฝ่ฝันทวินหาที่สักครั้งหนึ่งอยากได้มันมาครอบครองในชีวิต วันนี้เราคงได้นำเรื่องราวที่เคยได้เห็นได้สัมผัสตัวจริงของเจ้า Honda CB 750 นี้ มาให้ได้รับชมกันครับ